เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบกนะครับวันนี้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็ยังเปิดให้บริการในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการเปิดบริการชำระภาษีรถประจำปีโดยชำระผ่านช่องทางออนไลน์นะครับสำหรับในรายละเอียดเนี่ยการให้บริการประชาชนที่สำนักงานขนส่งทั่วประเทศเขายังคงเปิดให้บริการด้านทะเบียนและภาษีตามปกตินะครับโดยกำชับให้มีมาตรการป้องกันทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิเข้าไปในสถานที่และการบริการสาธารณะหากพบประชาชนที่มีอาการไข้หรืออาการต้องสงสัยเข้าข่ายอาการโรคดังกล่าวนะครับก็ให้ประสานงานหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่โดยเร็วขณะเดียวกันนะครับเขาก็ได้เปิดให้บริการชำระภาษีรถประจำปีผ่านช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ที่หน้าจอนี้เลยนะครับส่วนรถที่ไม่สามารถใช้บริการชำระภาษีประจำปีผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับเขาก็แนะนำให้ใช้บริการเลื่อนล้อต่อภาษีโดยการชำระภาษีโดยไม่ต้องลงจากรถนะครับซึ่งในการให้บริการตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้บริการณสำนักงานขนส่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่สำนักงานขนส่งจังหวัดได้ทุกจังหวัดแล้ววันนี้นะครับครับและนี่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบกนะครับในเรื่องของการเปิดให้บริการชำระภาษีประจำปีผ่านช่องทางออนไลน์นะครับหรือจะใช้บริการเลื่อนล้อต่อภาษีก็ได้นะครับเฉพาะรถที่ไม่สามารถต่อทะเบียนหรือชำระภาษีทางเว็บไซต์หรือทางออนไลน์ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ